เมื่อวานค่ะแม่ทัพภาคที่สองลงพื้นที่ไปนะคะที่บุรีรัมย์ค่ะไปร่วมสังเกตการณ์ในการทำลายลูกระเบิดของทหารกัมพูชาค่ะท่านบอกว่าแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะจบหรือไม่ตรงนี้ยังไม่รู้แต่ความพร้อมเนี่ยพร้อมอย่างเต็มที่ชาวบ้านเขามีความพร้อมสถานที่หลบภัยก็พร้อมส่วนทหารนั้นพร้อมตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของทางพลโท วีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองค่ะก็เดินทางไปร่วมสังเกตการณ์ในการทำลายลูกปืนคอแล้วก็ลูกจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่บริเวณด้านล่างอ่างเก็บน้ำห้วยตาเขียวตำบลบึงเจริญอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยห่างจากแหล่งชุมชนแล้วก็พื้นที่การเกษตรด้วยยังมีระเบิดที่ยังไม่ระเบิดค่ะแล้วก็ต้องมีการทำลายทั้งหมดเจ็ดลูกด้วยกันคุณผู้ชมจากทั้งหมดที่ฐานกัมพูชาเขามีการยิงเข้ามาในพื้นที่ของพลเรือนในฝั่งไทยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าลูกแล้วก็ยังอยู่ระหว่างการสำรวจอีกเกิดขึ้นต่อเนื่องต้องบอกว่าเป็นพื้นที่สีแดงพื้นที่ที่เรายังพบว่ามีลูกระเบิดตกอยู่โดยเฉพาะแหล่งน้ำสาธารณะซึ่งการทำลายระเบิดนั้นค่ะเป็นไปได้ด้วยดีในส่วนของฝ่ายไทยเองได้มีการประสานแจ้งไปยังฝั่งกัมพูชาแล้วว่ามีการทำลายระเบิดทางพันตำรวจเอกเจษฎิ์แพ่งศรีสารค่ะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ก็บอกนะคะว่าตอนนี้เองเนี่ยได้มีการแจ้งเตือนชาวบ้านในพื้นที่ในพื้นที่ที่บอกว่าต้องเป็นแบบพื้นที่สีแดงด้วยนะคะบอกว่าหากเจอพวกวัตถุต้องสงสัยที่เป็นวัตถุระเบิดค่ะ ให้กำชับสามจอด้วยกันคุณผู้ชมก็คืออย่าจับให้จดจำแล้วก็รีบแจ้งมาเลยส่วนสถานการณ์ทั่วไปก็ได้รับรายงานจากทางสภ.ในพื้นที่ว่าชาวบ้านค่ะยังคงใช้ชีวิตตามปกตินะคะแล้วก็เตรียมความพร้อมตลอดเวลาอยู่แล้วในส่วนของแม่ทัพภาคที่สองเองก็บอกค่ะว่าตอนนี้สถานการณ์ยังคงปกติฝั่งกัมพูชายังไม่มีความเคลื่อนไหวแบบมีนัยสำคัญส่วนสถานการณ์จะจบหรือไม่นั้นยังตอบไม่ได้ค่ะแต่สิ่งที่เราควรที่จะทำก็คือการเตรียมความพร้อมชาวบ้านเขามีความพร้อมสถานที่หลบภัยพร้อมส่วนทหารก็พร้อมตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ มาดูอีกหนึ่งจุดค่ะที่บอกว่าทางเจ้าหน้าที่เขามีการเก็บกู้วัตถุระเบิดการชุด อี โอ ดี ค่ะลงพื้นที่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะสภ.ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เข้าไปตรวจสอบเป็นพวกวัตถุต้องสงสัยหลังได้รับแจ้งจากผู้นำหมู่บ้านว่าชาวบ้านเขาพบวัตถุคล้ายกับระเบิดเลยวางอยู่กลางถนนภายในหมู่บ้านโคกใหญ่ตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยคือพอเขามีการตรวจสอบจากทางชุด
อืม
อี โอ ดี เขาบอกว่าเป็นระเบิดสังหารบุคคลชนิด อาร์ จี ดี ห้า
ครับ
ซึ่งเป็นอาวุธสงครามจากต่างประเทศไม่มีใช้ในราชการไทยด้วยและที่สำคัญอานุภาพเขาร้ายแรงมากรุนแรงมากหากเกิดการทำงานเนี่ยก็อาจจะทำให้มีการสูญเสียอย่างร้ายแรงได้นะคะเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่เข้าไปกันพื้นที่แล้วไม่ให้ประชาชนเข้าไปอยู่ใกล้แล้วก็นำยางรถยนต์ไปครอบเอาไว้ก่อนที่จะมีการดำเนินการในการเก็บกู้ค่ะแล้วก็นำไปทำลายตามขั้นตอนของความปลอดภัยต่อไป
เออ โอ้โฮเป็นลูกอย่างงี้เลยนะ
แบบนี้เลยแต่ประเด็นคือชาวบ้านเขาไม่รู้หรอกว่าทำไมระเบิดมันถึงไปวางอยู่กลางถนนได้
เนี่ยน่ะสิใช่เพราะว่า
เนี่ย อยู่ตรงถนนเนี่ยชาวบ้านเขาก็
เนาะ
เดินเข้าออกขับรถผ่านไปผ่านมาเหมือนกัน ชาวบ้านบอกว่าก็โชคดีนะที่ระเบิดมันไม่ทำงานอ่ะ
ครับ
เพราะว่าจุดที่ไปพบเนี่ยมันใกล้กับบ้านเรือนของประชาชน
ตายแล้ว
คือเด็กเล็กก็เต็มไปหมดเลยผู้สูงอายุก็อาศัยอยู่แถวนั้นจำนวนมากด้วย
เฮ้ยใช่เหรอ ประเด็นคือมันมาจากไหน
มันไปอยู่กลางถนนแบบนี้เลยถูกต้อง
ถูกไหม ปกติเนี่ยถ้าเป็นลูกระเบิดตกค้างมันก็ไปอยู่ตามท้องไร่ท้องนา
ค่ะ ถูกต้องค่ะอืม
ถูกไหมฝังอยู่ในดินพื้นที่การเกษตรแต่อันนี้มันเป็นระเบิดแบบขว้างอ่ะ
อืม ใช
แล้วทำไมมั่นมาอยู่กลางถนนในหมู่บ้านแบบเนี้ยหน้าบ้านคนเลยอ่ะพูดง่ายๆถูกไหม
ใช่แล้วมันมาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เฮ้ย งงมาก
ผ่านไปผ่านมากันมาหลายครั้งหลายคราแล้วมันอยู่กลางกลางถนนแบบนี้เลยนะ
อืม
คนชาวบ้านเขาแถวนั้นนะเขาบอกว่าเขาก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะทางเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ต้องมีการตรวจสอบแล้วแหละยังไม่ตัดเรื่องของความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นอาวุธที่หลุดมาจากพื้นที่ของชายแดนแต่ก็ขอความร่วมมือประชาชนค่ะหากพบวัตถุต้องสงสัยแบบนี้เลยห้ามเข้าไปแตะต้องนะหรือว่าเคลื่อนย้ายเลยให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ในทันทีเลยค่ะ
ครับ โอ้ยตายแล้วนะฮะ
อ๋อ
นี่ประโคนชัยบุรีรัมย์นะ
ค่ะ
ผมว่ามันคงไม่ได้กลิ้งมาเอง มันคงต้องมีใครมาทำหล่นอะไรไว้หรือเปล่า
อืม ใช่เพราะว่าเนี่ยมันก็ผ่านมาหลายเดือนนะเรื่องยังประมาณเดือนนึงน่ะเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับพวกระบงระเบิดที่จะมีเรื่องของการโจมตีเข้ามาจริงๆอ่ะพวกระเบิดพวกนี้มันน่าจะเงียบไปแล้วช่วงเวลาหนึ่งแต่ว่าทำไมมันมาอยู่ในพื้นที่ของชุมชนพื้นที่ของชาวบ้านเขาได้ยังไง
งงเลย อยู่หน้าบ้านคนนะ
ใครจะปาเข้ามาในช่วงเวลานี้
เออนะ
มันมีการเคลื่อนย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาคงมีการตรวจสอบค่ะ
ใช่นะฮะ
อืม